กางเกงยีนรีวายรุ่นฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าหมดไปแล้วนะครับสำหรับเพจ Keng Studio นะครับท่านที่จะไปหาที่อื่นนะครับ ก็จงระวังไว้ให้ดีนะครับ ตอนนี้ของปลอมออกมาเยอะมากๆนะครับ กางเกงรุ่นนี้นะครับที่เป็นผ้าดิบริมแดงมีริมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ผลิตที่จีนเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ผลิตที่จีนเท่านั้นไม่มีผลิตที่ ยู เอส เอ ไม่มีผลิตที่เม็กซิโก ไม่มีผลิตที่อื่นนะครับ เฉพาะรุ่นที่เป็นผ้าดิบแล้วก็มีริมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ แต่ไองานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเนี่ยก็ออกมามีอีกหลายรุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยอาจจะผลิตที่อื่น แล้วก็ที่จีนด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผ้าดิบในอย่างในภาพเนี่ยนะครับจะผลิตที่จีนเท่านั้นนะครับ ไม่มี ยู เอส เอ หรือที่อื่นๆนะครับ ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการสินค้าตัวนี้แล้วตามหาอยู่นะครับ ถ้าท่านไปเจอเพจที่ไหนบอกว่าผลิต ยู เอส เอ ผลิตเม็กซิโกอันนั้นนะระวังไว้เลยว่าเป็นของปลอมนะครับ และตอนนี้สินค้ารุ่นฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก็หายากมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็คนเนี่ยตามหากันเยอะนะครับ ตอนนั้นนะครับ และตอนนี้ก็หายากอยู่พอสมควรนะครับ ท่านใดจะซื้อที่ไหนก็ลองสังเกตลองติดตามลองลองเช็คให้ดีนะครับ ว่าเป็นของแท้หรือไม่นะครับ แต่ถ้ามีสินค้าเข้ามาที่เพจ Keng Studio นะครับ เราก็จะอัปเดตให้นะครับ ถ้ามีสินค้ารุ่นนี้เข้ามาอีกนะครับ อย่างไรก็ติดตามเพจ Keng Studio เอาไว้ได้นะครับ ว่ามีสินค้าแบบไหนเข้ามาบ้าง มีกางเกงรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับ ติดตามกดถูกใจกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางข้อความทาง inbox ของเราได้เลยนะครับ